มาก สุดมาก พร้อมแล้วไหมแม่ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ
ครับ
เลยนะ โอเคครับพี่นิวคะวันนี้มาร่วมงานรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ครับ ก็จริงๆก็เอ่อทางตัวผมหรือว่าจริงๆกับเจบอยจริงๆได้ร่วมงานกับทางสยามบ่อยมากๆอยู่แล้วจริงๆครั้งนี้ก็เป็นแบบ เป็นครั้งที่รู้สึกกลับมาแล้วก็อบอุ่นทุกครั้งแล้วก็ได้ความคิดสร้างสรรค์กลับไปทุกครั้งเหมือนกัน
วันนี้ก็คือเปิดไฟเลย
ครับเปิดไฟครับเปิดต้นคริสต์มาสครับ
มาในคอนเซปต์แบบ Up to You ปกติชีวิตประจำวันเราเกี่ยวข้องกับอะไรแบบนี้เยอะไหม
เป็นยังไงนะครับ
เหมือนกับรีไซเคิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่ คือคือต้องเรียกว่าเอ่อมาในคอนเซปต์ของ upcycle ครับจริงๆจริงๆ upcycle กับ recycle เนี่ยแตกต่างกันคือ recycle ก็จะมีความแบบว่าเออเหมือนกับว่า ไปรีไซเคิลแต่ว่า upcycle คือทำให้มีมูลค่ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อยู่ในคอนเซปต์ upcycle ก็รู้สึกว่าจริงๆชีวิตผมจะมีแต่คอนเซปต์ของ recycle ครับไม่ได้มีคอนเซปต์ upcycle เลยเพราะว่าเราก็จะแยกขยะอย่างเดียวกับการรีไซเคิลอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้มีคอนเซปต์ upcycle แต่ว่าวันนี้เหมือนได้กลับไปแล้วเหมือนกันครับ
แล้วก็มีโอกาสได้เยี่ยมชมในงานได้ไอเดียอะไรกลับไปบ้าง
ฮะ จริงๆผมว่าบางอย่างที่แบบว่าบ้านผมมันรกมากหรือว่า มีของขยะหรืออะไรอย่างเงี้ยเต็มรู้สึกว่าถ้าสามารถเอามาทำเป็นแบบงานศิลปะหรือว่าเพิ่มมูลค่าให้มันได้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางที่หารายได้เพิ่มขึ้นครับ
วันนี้ได้ชมอะไรที่เราแบบเราเห็นแล้วเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้โดนใจกับการ upcycle
เออเป็นเอ่อ Up to You ครับแบรนด์เสื้อผ้า Up to You ที่อยู่ชั้นสองครับผมรู้สึกว่าเหมือนเขาทำมาจากเอ่อตัวขวดน้ำพลาสติกที่ทำเป็นเส้นใหญ่เอาขวดน้ำมาทำเป็นเส้นใหญ่แล้วก็ทำเป็นเสื้อผ้าอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเป็นกระเป๋าผมรู้สึกว่าเอ้ยผมผมชอบนะผมไม่เคยผมจับแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำมาจากอะไรอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนเขาอธิบายผมรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์กับกับสิ่งนี้อะไรเงี้ย
รู้สึกว่าแบบของรีไซเคิลสามารถเพิ่มมูลค่าได้มากขึ้น
ใช่สามารถเพิ่มมูลค่าได้มากขึ้นอะไรเงี้ยใช่ครับ
สำหรับแบบแฟนๆที่เขาอาจจะยังไม่รู้จักฝากให้เขามางานนี้เลย
ครับก็สำหรับแฟนๆทางบ้านนะครับก็สามารถมาได้นะครับงานนี้นะครับจัดถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับที่ SiamDiscovery ครับก็นอกจากได้รูปสวยๆได้ไอเดียใหม่ๆแล้วยังได้ของติดไม้ติดมือกลับไปที่บ้านด้วยนะครับก็ฝากด้วยครับ
ครับวันนี้พี่นิวร้องเพลงแบบ
ฮะ ฮะ
อะไรนะ
Last Christmas ครับ
เป็นโชว์แรกของแบบโชว์แรกๆของแบบปีใหม่เลยหรือเปล่าที่เกี่ยวกับเพลง
ใช่ครับเป็นเป็นโชว์แรกของเขาเรียกว่าเป็นช่วง festive ครับผมแล้วก็เป็นโชว์แรกที่เหมือนกับว่ามีการปรับเปลี่ยนสไตล์นิดหน่อยเพราะว่าปกติแล้วก็จะมีความแบบ hard โย อะไรอย่างเงี้ยวงไปโวยวายแต่วันนี้ก็จะมีความแบบสุขุมขึ้น
อย่างนี้มันยากไหมหรือว่ามีเตรียมตัวหรือว่าแบบชิลอยู่แล้ว
ชิวๆครับไม่ยากเท่าไหร่
ปล่อยใจจอย
<laughs> ปล่อยใจ joy ๆก็จริงๆก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับแต่ว่าเหมือนพอสไตล์เพลงที่เราทำมาอย่างเงี้ยกับว่าสไตล์เพลงวันนี้ที่อยากให้ให้แฟนๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยอืม
ๆอ่ะล่าสุดก็แบบปล่อยเพลงใหม่ออกมาใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
เพลงนี้แบบมีโอกาสที่จะได้เห็นขึ้นโชว์อะไรไหมก็ช่วงนี้เทศกาล
อ่ามีแน่นอนครับเพลงหลุดคาเป็นเพลงใหม่ของเจลบอยนะครับได้เดี๋ยวได้เห็นแน่นอนคือ แน่นอนว่าที่ Big Mountain ละหนึ่ง
อืม
อ่าเพราะว่าหลังจากนี้ก็จะมีแบบโชว์หลายๆโชว์มีเพลงหลายๆเพลงที่พวกเราได้ได้เตรียมพร้อมอะไรอย่างเงี้ย
คอนเซปต์ในครั้งนี้ของเพลงเป็นยังไงบ้าง
คอนเซปต์ของหลุดคาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
คือคือผมอะจริงๆมันมีหลายคอนเซปต์มากหลุดคาเนี่ยบางคนก็จะพูดว่าเป็นหลุดหลุด character ไปเลย
อ่า
คือหลุดไปเลยอะไรเงี้ยหลุด map คือจะมีความเพี้ยนความบ้าระห่ำของเจลบอยอยู่มันก็จะมีความแบบหลังจากไปที่ที่เอ่อ feel มันจะน่ารักสดใสอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบหลุดหลุดเลยเหมือนคนแบบ คนชีวิตไม่เอาอะไรละเหนื่อยละไปไปสนุกกันดีกว่าพวกเราอะไรเงี้ยครับ
แล้วแบบในชีวิตจริงอะไรที่แบบทำให้พี่นิวหลุด character ได้มากที่สุด
บอสกูโนฮะ
อะไรนะ
<laughs> บอสกูโน
ทำไมทำไมทำไมพี่บอสทำอะไรเรา
เปล่าครับผมล้อเล่นคือพี่บอสเนี่ยคือคือผมว่าเขาเป็นคนที่สามารถที่จะแบบทำให้พวกเราหลุดออกจาก character ได้เพราะว่า เขาเห็นมิติของพวกเรา ทุกคนแล้วอ่ะเออเขาก็รู้สึกว่าอยากให้แบบพวกเราไปสู่นู้นอยากให้พวกเราไปอยู่ตรงนี้เขาก็สามารถแบบเหมือนแบบขยาย range character ของพวกเราได้ผมว่าคนนี้แหละที่จะทำให้พวกเราหลุด
character ได้มาก
character ได้ที่มากที่สุดใช่
รวมถึงรายการของเราด้วยไหมมันทำให้เราหลุด character ไหม
หลุดครับ
ยังไงบ้าง
เพราะว่าล่าสุดคุณพีเจเนี่ย
ยังไง
คือเขาโวยวายมากๆเลยใน อี พี ห้า เพราะว่าเขาต้องขับกับ รถไฟ สิบสี่ ชั่วโมงจากนครศรีธรรมราชถึงกรุงเทพอะไรเงี้ยเขาก็โวยวายก็หลุด character ไปเลย <laughs> พีเจ
แล้วในการถ่ายทำมันได้ไปต่างจังหวัดครั้งนี้ไปนครใช่ไหมคะมีโอกาสได้เที่ยวด้วยไหม
ฮะ ครับผม มีโอกาสได้เที่ยวครับมีโอกาสได้เที่ยวได้แบบว่าไปกินข้าวไปกินแบบพวกเออเขาเรียกว่าอะไรของ local อะไรเงี้ยซึ่งเราก็ได้คุยกับแบบแม่แม่ป้าป้าๆที่นครศรีธรรมราชสนุกดีครับ
การถ่ายรายการร่วมกันเยอะๆมันทำให้เรายิ่งสนิทขึ้นไปไหมความสนิทของเราสี่คน
ก็ สนิทสนิทขึ้นครับก็คือถ้าไม่สนิทก็เกลียดกันไปเลยมีสองอย่างนะครับใช่แต่ทุกวันนี้รักกันสุดๆฮะ
จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอไอความสนิทที่มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันจะแบบส่งไปถึงเจลบอยสองที่เรากำลังจะได้ดูไหม
ฮะ เอ่อผมว่าส่งไปแน่นอนคืออย่างแรกคือผมว่าเจบอยสองมันไม่มีกรอบอะสำหรับผมนะเพราะว่าความสบายใจทุกอย่างมันคือแบบเราผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกผ่านสุดคือแบบ เออมันไม่มีใครเข้าใจพวกเราสี่คนได้นอกจากพวกเรากันเองอะไรเงี้ยแล้วผมว่าสิ่งนี้มันจะส่งต่อไปสู่การแสดงด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย
แล้วในส่วนของเจลบอยสองเนี่ยมันมีแบบแผนที่จะต้องเปิดกล้องแล้วหรือว่าเริ่มไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์
ก็จริงๆมี plan ทุกอย่างนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะเออเขาเรียกว่าได้ดูกันช่วงเดือน June ปีหน้าครับผมแล้วก็ระหว่างนี้ก็คือเป็นช่วง pre-production ทั้งหมดครับ
หลายคน
บทเบิดฮะ
หลายคนก็ยังคาดเดาว่าจะมีเจลบอย number five
ครับ ฮะ
อันนี้แบบ มีมีมีโอกาสไหม
ยังมีครับยังมีมีอยู่แน่นอนครับ number five มีแน่นอนครับแต่ว่า
พอจะ spoil ได้ไหมคะว่ามันจะแตกต่างกับสี่คนหรือเปล่าหรือยังไง
เอ่อผมว่าคือเจบอยทั้งสี่คนแตกต่างอยู่แล้วพี่คือไม่มีใครเหมือนกันเลยคือเอามาเรียงกันก็ไม่มีเหมือนอะไรเงี้ยแต่ว่าคือศูนย์ห้าเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเขาก็จะไม่เหมือน
อืม
เหมือนพวกเราแน่นอนไม่ซ้ำพวกเราแต่ว่าก็จะอยู่กับพวกเราได้ครับผม
อ่าก็คือคาดหวังได้เลยว่าแบบรวมกลุ่มแล้วก็
ครับ
join เลย
ใช่คือพี่ไปนี่คือเขาเตรียมแบบ
รับน้อง
รับน้องแล้วพี่ไปพีเจเนี่ยเขาเตรียมรับน้องแล้วส่วนผมก็จะเป็นที่รักของน้องคอยโออะไรเงี้ย
อ่า ใช่หรือเปล่า อยากกินไปหรือเปล่า
<laughs> แซวแซว แซวฮะ
เอาครับ อันนี้มันคือก็แบบอีกนิดนึงมันก็จะปีใหม่แล้วพี่นิวมีแผนจะไปที่ไหนหรือเปล่าสำหรับใช่ใช่
ครับ เที่ยวปีใหม่ใช่ไหมครับ เอ่อคือปีใหม่ เหมือนจริงๆทางบริษัทได้คุยกันว่าเออปีนี้พวกเราทำงานกันมาเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยขอหยุดแบบหยุดยาวเลยแต่ว่ายังไม่ได้มี plan เลยครับว่าจะไปไหนเพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆช่วงเทศกาลคนเยอะอืมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะแบบอยู่กับบ้านพาพ่อแม่ไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าอันนี้คือ plan นะตอนนี้นะครับอืม
ปีนี้มันเป็น year ที่แบบทำอะไรหลากหลาย มีแบบอะไรที่อยากให้เป็นของขวัญสำหรับตัวเองไหมสำหรับแบบปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้
สำหรับตัวเองเหรอ ไม่มีพี่เพราะว่าผมว่าปีนี้ผมได้ผมได้มาเยอะมากหมายถึงว่ามันเป็นปีที่ผมรู้สึกว่าเออผมได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วก็เหมือนเหมือนได้ของขวัญของผมไปในตัวอะไรเงี้ยได้ทำงานได้เจอผู้คนได้แบบได้ลองทำอะไรใหม่ๆไปที่ใหม่ๆได้แบบเออผมได้ explore life มากขึ้นเยอะมากผมว่าสิ่งนี้เป็นของขวัญของผมในปีนี้
มันก็คือสนุกกับงานแล้วก็มีความสุข
ใช่ใช่เหมือนได้ explore life ในทุกๆมิติมากขึ้นอะไรเงี้ยโตขึ้นด้วย
ครับสุดท้ายก็ฝากผลงาน
ครับ ครับก็ฝากนะครับเอ่อเจลตี้นะครับผม อี พี ต่อไปเป็น อี พี ที่หกนะครับมีทั้งหมดแปด อี พี นะครับวันเสาร์ทุกวันเสาร์ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เวลาสามทุ่มครึ่งนะฮะแล้วก็ปีหน้าครับ GELBOYS ซีซั่นสองนะครับผมมาแน่นอนครับเดือน June นะแล้วก็ฝากเพลงหลุดคาด้วยครับทุกคนขอบคุณครับ
อีกนิดนึง เดี๋ยวมันจะคริสต์มาสแล้วอวยพรให้กับแฟน
ฮะ อ่า ขออวยพรให้กับแฟนๆทุกคนนะครับก็มีความสุขมีความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับทุกคนแล้วก็
ๆญาติผู้ใหญ่แล้วนะลูกญาติผู้ใหญ่แล้วนะ
แล้วก็ไม่มีความทุกข์นะครับไม่มีความโศกไม่มีความเศร้านะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขอยากกินอะไรได้กินอยากนอนได้นอนอยากทำได้ทำนะครับก็ขอให้มีความสุขครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตนิดนึง
ขอบคุณครับ
ครับ